รู้จักกันหน่อยนะแบบนั้นนะ เออ มาจากจังหวัดไหนครับมาจาก
สิทธิ กฎหมายอาญา ของคนตาบอด
นั้นสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยโดยศูนย์กฎหมายตาทิพย์ จึง
บาทวิธีต่อสู้ เรื่องกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่มาจากภาคกลางตอนบน 9 จังหวัดและก็ที่ นะเพราะว่าถ้าอยากจะรู้ ตอนเที่ยง นะ
ผู้ช่วยเหลือคนพิการเฉพาะกิจแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกระผมนายกิตพงษ์เตชะสิทธิตามกฎหมายอาญาและการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของคนตาบอดในรูปที่2ในวันนี้ สามารถใช้สิทธิตามกฎหมายได้โดยเฉพาะ ตามกฎหมายอาญาและสิทธิการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมสำหรับคนตาบอดให้หมดไป
ให้ พี่ๆน้องๆในสมาคมของเพชรบุรีให้เรามาสัมมนาได้ความรู้ดูเรื่อง กฎหมายต่างๆที่จะ ปกป้องสิทธิ์ของพวกเราได้มาในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีเรา นะครับ นอกจากแหล่งยอมรับ พื้นถิ่นต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะรับทุกคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับที่ เยี่ยมที่นี่อีกครั้งแล้วก็ผมก็ รู้สึกชื่นชมความสามารถในการมองเห็น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า
การสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรม
เปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องสิทธิตามกฎหมายบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ
ลำดับถัดไป ขอเชิญ